Mission to the Moon. Continue with your mission.
five Minutes Podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน โลกแห่งการทำงานจะก้าวหน้าไปเท่าไหร่ แต่หนึ่งทักษะที่ยังคงความสำคัญอยู่เสมอ คือทักษะแห่งการนำเสนอ แต่คนทำงานไม่น้อยกลับเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ ไม่มีความมั่นใจถ่ายทอดเรื่องราวไม่ได้ตามที่ต้องการ การเล่าเรื่องไม่น่าดึงดูด หากคุณเป็นหัวหน้างานเป็นทีมลีดหรือเป็นผู้นำองค์กรที่ต้องการจะพัฒนาทักษะแห่งการเล่าเรื่องให้ตรงใจผู้ฟังนะครับ มาร่วมเรียนรู้ทักษะนี้ไปกับผมรวิศ หาญอุตสาหะ ในคอร์สแบบ On-site Business Storytelling for Leaders เพิ่มคุณค่าให้เรื่องเล่าด้วยศาสตร์แห่งการเล่าเรื่อง รับเพียง ยี่สิบ คนเท่านั้นนะครับ สามารถสมัครและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ mission to the moon dot co หรือ ไลน์ Official at mission to the moon สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความจากคุณ Daniel Riza ยังไม่เคยบทความของคนนี้มาเลยนะฮะ เขียนไว้ใน Entrepreneur's Handbook นะครับ Five Lessons on Career Growth from a Google Executive อ่านะฮะ บทเรียนด้านการเติบโตทางอาชีพการงานนะครับจากผู้บริหาร Google นะฮะเขาเริ่มต้นอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเราจะเลือก โอกาสที่ถูกต้องได้อย่างไร ในชีวิตการทำงานของคนเราเนี่ยเราจะมีโอกาสเข้ามา เราจะมีโอกาสการเลื่อนตำแหน่งโอกาสย้ายที่ทำงานโอกาสสารพัดโอกาสหรือแม้แต่กระทั่งโอกาสไปทำธุรกิจของตัวเองอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า วิธีการที่คุณจะ ประเมินโอกาสเนี่ยเป็นระบบที่ต้องทำอย่างมี มีมีกระบวนการคือต้องต้องมี system ที่ถูกต้องอ่าใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ทุกครั้งที่คุณ มีคนให้โอกาสคุณมาเนี่ยนะครับ คุณต้องทำสิ่งที่เรียกว่า risk reward ratio นะครับ risk reward ratio เนี่ยก็คือดูความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนที่จะได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะมีอคติมากๆเลยกับกับกับโอกาสที่เข้ามานะครับอ พอคุณทำ risk reward ratio เนี่ยสิ่งที่คุณทำนะคุณจะประเมินได้ทันทีเลยว่า โอกาสเนี้ยมันต้องเสียอะไรบ้าง และจะได้อะไรกลับคืนมา และโอกาสที่จะได้มันได้เท่าไหร่ ในโอกาสนี้มันจะมีโอกาสได้เท่าไหร่เนี่ยนะพวกนี้เป็นการ คำนวณทั้งสิ้นซึ่งคนส่วนใหญ่ต้องบอกตรงว่าจะไม่ค่อยได้ทำนะฮะแล้วก็การบันทึก risk reward ratio ของโอกาสที่เข้ามาในชีวิตคุณอย่างเป็นระบบ จะทำให้คุณรู้อีกเรื่องหนึ่ง คือมันจะทำให้คุณรู้ว่า เวลาของคุณหรือว่าความสามารถของคุณเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่ อ่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับแต่ว่าคุณต้องทำการบันทึกไว้เสมอนะครับอันนี้เป็นหนึ่งอันนึงที่ควรจดบันทึกด้วยเวลามีทำเข้ามานะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะมันจะมีงานมันจะมีงานบางอย่างที่เข้ามาแล้วผมไม่ได้ทำนะฮะเช่น เชิญเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรเงี้ยซึ่งหลายงานหรือแม้กระทั่งเชิญเป็นกรรมการบริษัทหลายบริษัทเนี่ยหลายงานเป็นงานที่แบบผลตอบแทนดีมากดีจนรู้สึกว่าแบบ เอ๊ไปดีไหมอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเวลาผมทำผมก็ทำไอ้ risk reward เนี่ยเสร็จแล้วผมก็คิดว่าวิธีคิดของผมก็คือว่า เราบันทึกไว้ก่อนว่าโอกาสที่เราได้มาเนี่ยมันมี มันมีเรียกว่ามี upside เท่าไหร่มี downside ยังไงนะฮะ แล้วก็ตีมูลค่าเป็นเท่าไหร่เราก็สามารถจะประเมินได้ว่าครั้งต่อๆไปเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยมันควรจะทำยังไงหลายโอกาสพอเราข้ามเราไปปุ๊บคนอื่นไปเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เราพบว่าเออ มันดีเหมือนกันแฮะเนาะพวกนี้ก็จะถูกบันทึกไว้ว่าโอเคลักษณะเป็นยังไงรวมถึงเรื่องการลงทุนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ข้อต่อมานะครับ พยายามไปแข่งที่การแข่งขันมันไม่สูงมากนะครับ ที่การแข่งขันไม่สูงมากมีอะไรบ้างนะฮะเขาบอกว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะฮะ ที่ที่การแข่งขันไม่สูงมากเนี่ยคือที่ที่มี innovation แน่นอนอันนี้เพราะว่าที่ที่ที่มันสู้ด้วยนวัตกรรมเนี่ยมันมีคนทำได้ไม่เยอะนวัตกรรมเป็นของที่ทำยากนะฮะสองสู้กันด้วยคุณค่านะครับคุณค่ามุมหนึ่งที่จับต้องได้มากที่สุดเนี่ยคือเรื่อง branding คนทำแบรนด์เนี่ยเยอะฮะแต่ว่าคนที่ตั้งใจทำจริงๆเข้าใจธุรกิจจริงๆและทำอย่างต่อเนื่องยาวนานไม่ใช่แค่ หลัก สองสาม ปีแต่ว่ายาวนานกว่านั้นจริงๆแล้วเข้าใจจริงๆทำ branding ไปเรื่อยเนี่ย ในที่สุดคนแบรนด์เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีคู่แข่งน้อยลงไปเรื่อยๆฮะ นะหรืออีกอันหนึ่ง ไปแข่งในที่ที่ ทำให้ชิ้นของพายมันใหญ่ขึ้น นะฮะทำให้ชิ้นของพายมันใหญ่ขึ้นคือแทนที่จะไปแย่งพายเดิมคุณไป growth ทำตลาดใหม่นะฮะ มันมีให้คิดเยอะแยะสมมุติว่าธุรกิจเดิมทีเนี่ยเรา เราเราเราเห็นอ่ะอย่างตอนนี้ segment ผู้สูงอายุใช่ไหมฮะ ยังไม่ใหญ่เลยพูดจริงเทียบกับ opportunity ของมัน นะการไปทำ segment นี้ขึ้นมาใหม่ให้ให้ตัวเลือกมันมีเยอะขึ้นหรือให้มันมีความหลากหลายตอบความต้องการมากขึ้น พวกเนี้ย ก็ เกี่ยวข้องหมดทั้งสิ้นวันนี้มีคนพูดถึงอันหนึ่งที่บอกว่า ในอนาคตเนี่ยโลกผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะหนึ่งในสิ่งที่จะมันจะต้องคิดใหม่หมดเลยก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเนี้ยไม่ friendly กับคนที่สูงอายุเลยเช่นนะครับเขายกตัวอย่างอะไรนะเครื่องซักผ้าโอเคเครื่องซักผ้าเนี่ยเครื่องซักผ้าเปิดหน้านะฮะ หนุ่มสาวใช้ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะสบายใช่ไหมแต่พอคุณเป็นผู้สูงอายุอยู่คุณอยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะเครื่องซักผ้าเปิดข้างบนง่ายกว่าแต่ว่าเครื่องซักผ้าเปิดข้างบนมันมันเปลืองไฟมากกว่าอะไรเงี้ยทำไงมันถึงจะ มันถึงจะ work อะต้องมาคิดโจทย์กันเนาะ เหมือนตอนที่เขาเอา washer กับ dryer อยู่ในเครื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคืออะไรทำนองนี้นะฮะคือคือโจทย์มันเป็นเปลี่ยนเนี่ยไปขยายพายนะไปขยายพาย นะฮะ อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าคุณจะเติบโตได้ในหน้าที่การงานเนี่ยคุณต้องรู้วิธีการสร้างและรักษาความน่าเชื่อถือของคุณ นะครับเขาบอกว่ามีสามขั้นด้วยกันหนึ่งพูดว่าคุณจะทำอะไรสองทำให้ได้แล้วต้องทำให้ได้ไม่น้อยกว่าสิ่งที่คุณพูด มากกว่ายิ่งดีนะฮะ อันที่สามอย่าลืมบอกเขาด้วยว่าคุณทำแล้วนะฮะนี่คือลักษณะของการสร้าง trust ที่ดี นะพูดแล้วทำให้ได้ trust เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ เราพูดกันบ่อยในพอดแคสต์ของเรานะว่าสร้างยากมากแต่ทำลายง่ายมากแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ข้อที่สี่ผมชอบมากเนี่ย reverse engineering เวลาคุณเห็นอะไรสำเร็จคือคือสมมุติคุณเห็นอะไรมันทำแล้ว work เนี่ยนะฮะคุณลองไป ถ้าจะทำตามเขาจากหนึ่งไปสิบเนี่ยอาจจะยากกว่าเนื่องจากเขาถึงสิบแล้วเนี่ยนะฮะคุณลองไปแกะดูซิว่าถอยกลับมาเนี่ยมันต้องถอยกลับมาตรงไหนนะฮะ reverse engineering ความหมายของมันเป็นแบบนั้นเช่นสมมติยกตัวอย่างนะครับ บริษัทรถจีนจำนวนมากเนี่ยตอนที่เริ่มทำอ่ะนะฮะเขาหนึ่งในสิ่งที่เขาทำกันเยอะมากผมผมรู้เลยเพราะมันเห็นมีรูปอยู่ลงในในข่าวเลยนะว่าบริษัทใหญ่ๆหลายๆบริษัทที่ทำรถไฟฟ้านะก็ไปซื้อเทสลามาแล้วแงะเลยครับแงะดูคือโอเคแหละมันคงจะไม่สามารถทำได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็อย่างน้อยเขาก็เข้าใจว่ามันค่อยๆแต่ละเส้นทางแต่ละชิ้นมันมาอย่างไงนะครับ ข้อสุดท้ายคือคุณต้องโค้ชตัวเองต้องมีระบบการ coaching นะครับและโค้ช ที่ต้องทำบ่อยคือโค้ชตัวเองการโค้ชตัวเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากการเจอคนเพราะว่าเราไม่สามารถจะไปอาจจะไม่ได้เจอใครได้บ่อยมากแต่โค้ชตัวเองคือเนี่ยอ่านหนังสือฟังนู่นฟังนี่ให้คุณเหมือนแบบ equip ด้วยของใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ยนี่คือ ห้าแนวคิดในการเจริญเติบโตในการงานที่ดีครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมืองซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมืองเลือกอนันดาเท่านั้นทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบให้เลือกหลากหลายดีไซน์หลายทำเลอนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง